สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน หัวหน้าส่วนราชการระดับกองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.หรือว่าเทศบาล หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกอง หรือว่าหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น หรือว่ามีแต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ ให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่งตั้งข้าราชการ หรือว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นในกองนั้น หรือในส่วนราชการนั้นก็ได้นะครับ คนใดคนหนึ่งที่เห็นสมควรให้เป็นผู้รักษาราชการแทนก็ได้ แต่เพื่อความเหมาะสมนะครับ ในเรื่องของความรับผิดชอบการปฏิบัติราชการในกอง หรือส่วนราชการนั้น นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาจแต่งตั้งข้าราชการหรือว่าพนักงานคนใดคนหนึ่ง ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการกอง หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นเนี่ยเป็นผู้รักษาราชการแทนก็ได้นะครับ ก็คือแต่งตั้งในกองนั้นเองก็ได้ หรือว่าแต่งตั้งบุคคล ที่ไม่ได้อยู่ในกองนั้นในกองอื่นนะครับ ซึ่งตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับกอง หรือสูงกว่าเนี่ยเป็นผู้รักษาราชการแทนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามหนังสือสำนักงานกจกทและกอบตที่ว36 ลงวันที่ 15 กรกฎาคม 2562 นะครับ เป็นเรื่องซักซ้อมแนวทางการรักษาราชการแทนปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการกอง หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ